พื่อนตื่นได้แล้วทำไมล่ะมึงนอนใน Nether เรียบร้อยครับผม
คุณครูถามเธออยากจะเอาเกรดเท่าไหร่
เกรดสี่ครับเกรดสี่
แต่เมื่อเกรดออกผมกลับได้เกรดสอง
แล้วมึงถามเอาส้นตีนอะไรครู
พัดลมเวอร์ชั่นประหยัด
มึงก็ประหยัดเกินครูครับวันนี้ไม่สบายนะครับเจอแวบเดี๋ยวมาเกี่ยวอะไรกับลูกไอติมอะวันนี้ลาครับมึงติดศูนย์ไปเลยไอเด็กดอก
นี่คือ power แงน
power แงนอืม power แงนพวกกูจะไปแวนอืม
เออเราชอบเธอนะ
เป็นเพื่อนรักกันก็ดีอยู่แล้วเนาะ
ใช่เลยเพื่อนรัก what the fuck ฮะไม่มีใครกล้าทำอะไรฉันหรอกนะคนแถวนี้เขารู้ได้ใส่กูดีเพราะกู
เพราะมึงโอวัลตินไม่ใส่นมเหรอหรือช้อนหาย
เพราะกูไม่ยอมคน
แล้วทำไมมึงไม่ค้นมุกเชี่ยอะไรวะเนี่ย
วิธีป้องกันกระเป๋าหายบนเครื่องบิน
มึงก็สกรีนหน้ามึงไปเลยไม่มีใครกล้าจับของมึงอยู่แล้วไม่โคตรน่ากลัว
เมื่อเราถามเพื่อนเฮ้ยมึงมึงชอบตัวละครแบบไหนเหรอ
อ๋อกูชอบโลลี่อ่ะเพื่อน
ความรู้สึกของคุณ
ได้เวลาแปลงร่างเป็น เอฟ บี ไอ แล้ว
เมื่อคุณเข้าไปกินอาหารผิดร้าน
กูเข้าผิดร้านเปล่าวะโอ้โหผมเห็นหน้ากากนี้แล้วผมคิดถึงเพลงนี้ขึ้นมาเลย
สู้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 เฮ้ยนักสู้พันข้าวเหนียว
เมื่อเพื่อนชมว่าคุณหล่อ
อืมไหนส่องกระจกดูสิโอ้กูก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยตรงไหนวะ
เมื่อคุณเจอนายก
ไม่ต้องมารักกู Finger in the air กูให้เลย fuck you
ได้พวกเธอรักในวัยเรียนอ่ะมันก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝนนะ
หนูไม่สนค่ะเพราะหนูกางร่มนะจุดเทียน
หรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยว
ไงเฟียไปละมึง
ผูกคอหวังลาโลกแต่ผ้าขาดตกหัวฟาดหมดสติจมน้ำดับ
ตายอย่าง perfect
วิธีเดินทางไปยัง Area ห้าสิบเอ็ด
อืมกูจะไปแล้วโว้ย
ใช้ Ender Pearl เนี่ยนะครับพอถึงวันคริสต์มาส
คริสต์มาสนี้ผมอยากได้ไดโนเสาร์ครับ
ซานต้าบอกขออะไรที่มันเป็นไปได้หน่อยสิ
ผมขอให้ลุงตู่ลาออกมึงจะเอาไดโนเสาร์พันธุ์อะไรนะ
เฮ้ยทุกคนดูปลาไหลตัวนี้สิ
กูว่าปลาไหลตัวนี้อยากจะกินมึงนะหลังจากที่เขาถ่ายภาพนี้แล้วเราก็ได้พบกล้องที่ถ่ายภาพนี้อยู่ในท้องงูครับ
เออมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้เล่นไหมครับ
เลิกขโมยของที่หมู่บ้านกูได้แล้วไอเด็ก
เมื่อผมเผลอใช้ฟิลเตอร์กับน้องสาว
เอเลียนมันคือเอเลียน
เพื่อนโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์มันแข็งแรงแค่ไหนเพื่อน
เดี๋ยวกูจะพิสูจน์ให้มึงดูเองกูเอามาทำเป็นค้อนอ่ะมึงคิดดู
คือโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์นะครับเป็นรุ่นที่แบบว่ารู้สึกว่ามันจะทนมากที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มานะผมเคยใช้ไหมผมเคยใช้นะครับเล่นเกมงูในนั้นนะคือสนุกมากแต่ว่าเรื่องความทนทานแบบโอ้โหทุบ
แตกครับผมแตกถ้าทุบแรงๆอะนะนายกคนไหนโง่ที่สุด
ผมเลยเพื่อนๆ เมื่อพ่อแม่ไม่อยู่บ้านผม
<laughs> ได้เวลาดู Pornhub แล้ว
เฮ้ยขุดมาตั้งนานก็ไม่ได้ใจเธอสักทีกูไปละ
เอารถถังมายิงแม่มเลยขุดจากขุดเย็นนี้นะกูยิงแม่มเลย
วิธีปลุกแบบอนิเมะ